มาถึงตอนที่ 1143 แล้วนะสำหรับวันพีชซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดในตอนนี้ก็มีชื่อว่าแผนลับของเวก้าพังถ่ายทอดสดทั่วโลกอย่างเร่งด่วน ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมมาได้เลยครับ มาต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับ ซึ่งการถ่ายทอดสดของตาลุมเวก้าพังในครั้งนี้ก็เป็นการเผยแพร่ภาพวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ ซึ่งในวิดีโอนะครับชากะก็บอกกับลุงแกว่าจู่ๆพูดเลยแบบนั้นไม่ได้ ลุงแกก็ถามชากะว่ามีอะไร ชากะก็บอกว่าอีกฝ่ายเขาต้องการใช้เวลาเพื่อเตรียมตัวที่จะฟังเหมือนกัน ลุงแกก็บอกว่าเขาจะห่วงเรื่องพันนั้นทำไมขอแค่สำนักข่าวสักที่ได้ข้อความนี้ไป แค่วันนี้ก็คงกระจายไปทั่วโลกแล้วมั้ง แต่ชากะก็บอกว่ามันจะเป็นแบบนั้นแน่หรอ แต่ถ้าข้อมูลตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ประสงค์ร้ายล่ะ ลุงแกก็บอกว่าจริงของชากะงั้นพวกเขาจะทำยังไงดี ซึ่งในระหว่างที่ถ่ายทอดสดนะครับ พวกทหารเรือก็งงว่าสัญญาณนี้มาจากไหนแมลงสื่อสารของเรือทุกลำได้รับสัญญาณหมดเลย ก่อนที่ชากาจะบอกกับตาลุเวกาพังว่าพวกเขาจะส่งคลื่นนี้ผ่านทางศูนย์บัญชาการย่อยของกองทัพเรือทั่วโลก โดยใช้กำลังสูงสุดบังคับให้ทุกจุดต้องถ่ายทอดข้อความของพวกเขา ซึ่งพวกทหารเรือก็พยายามจะตัดสัญญาณนะครับ แต่พอแต่แล้วก็ยังหยุดการออกอากาศไม่ได้ จากนั้นชากาก็บอกว่าสำหรับสัญญาณเสียงใช้แค่แมลงสื่อสารธรรมดาก็สามารถรับฟังได้ แต่ถ้าจะเผื่อเวลาให้คนเตรียมแมลงสื่อสารสำหรับฉายภาพด้วยแล้วก็ เวลาที่ต้องใช้คงแตกต่างกันไปตามแต่ละที่ ซึ่งพวกเฒ่าเซเทิลก็สงสัยแหละครับว่าตาลุงเวกาพังคิดจะพูดอะไรกันแน่ ส่วนพวกนามิก็บอกว่านี่มันเสียงของตาลุงเวกาพังไม่ใช่หรอ แกพูดมาจากที่ไหน และทำไมมาพูดเอาป่านนี้ จากนั้นชากาก็ถามว่าให้เวลาเตรียมตัวสัก1 ชั่วโมงดีไหมตาลุงเวกาพังก็บอกว่านานไปพอระหว่างที่โมโอเออยู่ พวกคนที่ไม่พอใจในการเผยแพร่ข้อความนี้ก็อาจจะหาทางขัดขวางได้ ชากาก็บอกเอาเป็นว่าพวกเขาจะให้เวลาสำหรับเตรียมตัวรับสัญญาณ ลุงแกก็บอกว่า10 นาทีและกันโลกเอ๋ยส่วนสจิที่อยู่กับร่างของตาลุงเวกาพังก็ถามลุงแกว่านั่นมันเสียงลุงไม่ใช่หรอก่อนที่พระจะตัดมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวซึ่งพวกผู้เฒ่าที่เหลือก็งงว่าสัญญาณนี้มันอะไรกัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้นพวกเขาก็ส่งกระแสจิตคุยกับผู้เฒ่าเซเทิลว่าเวก้าพังเป็นยังไงบ้างผู้เฒ่าเซเทิลก็บอกคิสรุฆ่าไปแล้ว น่าจะตายแน่ๆ เพราะเขาเห็นกับตาเลยพวกผู้เฒ่าที่เหลือเลยสงสัยว่าเวก้าพังน่าจะตั้งกลไกเอาไว้โดยใช้ความตายของตัวเองนั้นเป็นตัวเปิดสวิตช์ถ่ายทอดข้อความ ซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าเวก้าพังจะพูดอะไรบ้างก่อนที่ผู้เฒ่าเวอร์เคอรี่จะบอกว่าถ้ารู้จุดส่งสัญญาณแล้วก็นะผู้เฒ่าจูปิเตอร์ก็บอกว่าที่ที่เป็นไปได้มีแค่ลาโบเฟตในเอ็กเฮดที่เดียวเท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้ที่นั่นมี barrier คุ้มกันอยู่ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่นิวเวิร์อาณาจักรเดดโรซาซึ่งผู้คนที่นั่นก็กำลังตื่นเต้นที่ดรเวกาพังกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับคนทั้งโลกส่วนทางด้านเลโอก็ถามรีเบคก้าว่าด็อกเตอร์ที่ลูฟี่จับเป็นตัวประกันนั่นเหรอตกลงมาเป็นยังไงกันแน่รีเบคก้าก็ตอบว่าเลโออย่าไปเชื่อข่าวที่ใส่ร้ายลูซี่สิ จากนั้นที่หน้าจอพิทาโกรัสก็บอกว่าเขาจะคำนวณความเป็นไปได้ที่สัญญาณจะถูกขัดขวางผู้คนที่ดูอยู่ก็บอกว่านั่นน่ะเหรอเวกาพัง จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ทะเลอีสต์บลูหมู่บ้านฟูซ่าบ้านเกิดของลูฟี่ซึ่งพวกชาวบ้านก็บอกว่าคงจะเป็นข่าวที่ลูฟี่ก่อเรื่องเหมือนเคยละมั้งก่อนที่พวกชาวบ้านจะพูดกับลุงผู้ใหญ่บ้านว่าถ้าหมู่บ้านของพวกเขามีแมลงสื่อสารภาพสักตัวก็คงจะดี ลุงผู้ใหญ่บ้านก็ถามว่าแล้วใครจะออกเงินซื้อแต่ยังมีค่าเลี้ยงดูอีกฟังแค่เสียงไปนั่นแหละพอแล้วจากนั้นก็ตัดภาพมายังแกรนด์ไลน์ที่วอเตอร์เซเว่นซึ่งก็มีคนปลุกให้ไอซ์เบิร์กตื่นกลางดึกเนื่องจากเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นไอซ์เบิร์กเลยให้เลขาของเขาเตรียมการฉายภาพซึ่งเลขาคนใหม่ของเขาก็มีชื่อว่าอลิเซนะครับอลิเซก็บอกว่าจะทำการฉายภาพที่ห้องข้างๆนอกจากนี้เธอยังให้เตรียมจอภาพแต่ละ dock ของอู่ต่อเรือด้วยและถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนแต่ดูแล้วเรื่องนี้มีความสำคัญสูงมากเธอเลยให้เตรียมการฉายภาพทั่วเมืองโดยที่ชาวเมืองทุกคนจะเข้าถึงจอภาพได้ภายใน10 นาทีเรียบร้อยแล้วก่อนที่ภาพจะตัดไปที่สำนักพิมพ์ของนักข่าวมอร์แกนซึ่งมอร์แกนก็งงว่าสัญญาณภาพนี้มาอะไรกันทั้งที่เป็นการส่งคลื่นผ่านกองทัพเรือแท้ๆแต่เป็นการเผยแพร่แบบตามอำเภอใจเลยซึ่งวีวีก็สงสัยว่าลูฟี่กับคนอื่นๆหายไปไหนมอร์แกนเลยให้วีวีดูนาฬิกาข้างหลังนั้นให้ดีๆซึ่งเวลามันไม่ตรงกับเวลาปัจจุบันของเอ็กเฮดนั่นแปลว่านี่คือภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้ก่อนแล้วในอดีตส่วนตอนนี้ที่นั่นน่าจะโดนบัสเตอร์คอร์ถล่มจนกลายเป็นทะเลเพลิงไปแล้วแน่ๆส่วนที่เวสต์บลูผู้คนที่ดูอยู่ก็บอกว่านั่นน่ะเหรอดร.เวกาพังตัวเป็นๆคนที่อัจฉริยะที่สุดในโลกที่นอตบลูนะครับผู้คนก็บอกว่าดร.เวกาพังคือชายผู้นำแสงสว่างแห่งความเจริญมาสู่โลกและที่เซาท์บลูทุกคนก็สงสัยว่าดร.เวกาพังจะบอกอะไรกับโลกกันแน่ถึงต้องทำขนาดนี้หรือจะประกาศการค้นพบครั้งใหญ่แห่งศตวรรษส่วนที่อาณาจักรคามาวะคะก็กำลังดูการถ่ายทอดสดเหมือนกันนะครับอีวานคอฟก็สงสัยว่าเวกาพังคิดจะทำอะไรกันแน่ส่วนซาโบและพวกหัวหน้าหน่วยของกองทัพปฏิวัติก็บอกว่านั่นน่ะเหรอร่างยักษ์ของดร.เวกาพังซึ่งพวกเขาก็งงเลยครับว่ามาถ่ายทอดสดทั้งที่เกาะกำลังมีเรื่องเนี่ยนะส่วนดราก้อนก็นึกถึงคำพูดของชากาที่เคยพูดเอาไว้ว่าเขาคงจะตายในอีกไม่ช้าก่อนที่ภาพจะตัดกลับมายังเอ็กเฮดลูฟี่ที่พยายามจะหยุดคิซารุกับผู้เฒ่าเซเทิลก็บอกว่าจนกว่าพวกพ้องของเขาทุกคนจะหนีไปจากที่นี่ได้เขาจะไม่ปล่อยให้พวกเขาสองคนไปไหนได้หรอกจากนั้นลูฟี่ก็ใช้ฉาบขาวยางยืดตบคิซารุกับผู้เฒ่าเซเทิลเข้าด้วยกันจนแบนแต๊แต่ลูฟี่ก็เหวี่ยงทั้งสองคนเล่นเป็นจานร่อนเลยนะครับก่อนที่จะบอกว่าถ้าฟื้นตัวเก่งนักก็บินไปฟื้นตัวไกลๆที่สุดขอบทะเลโน่นเลยจากนั้นก็เหวี่ยงพวกเขาทั้งคู่ออกไปไกลพวกทหารเรือก็งงเลยครับว่าลูฟี่มันขว้างอะไรมาก่อนที่คิซารุกับผู้เฒ่าเซเทิลจะลอยบ่าเข้ากับเรือรบซึ่งในขณะที่ลูฟี่กำลังหัวเราะชอบใจอยู่นะครับผู้เฒ่าเซเทิลที่ไม่เป็นอะไรก็กลับมาในทันทีทำให้ลูฟี่ตกใจมากก่อนที่เขาจะเริ่มหงุดหงิดที่ผู้เฒ่าเซเทิลโดนอะไรก็ไม่เจ็บไม่คันเลยสักนิดส่วนทางด้านคิซารุก็ยังคงนอนแน่นิ่งอยู่ที่เรือรบพวกทหารเรือก็เข้าไปดูอาการของเขาว่าปลอดภัยดีไหมซึ่งสภาพก็ดูไม่ได้เลยนะครับจากนั้นพวกผู้เฒ่าที่เหลือก็ส่งกระแสจิตมาหาผู้เฒ่าเซเทิลว่าไม่มีเวลาแล้วจะปล่อยให้เวกาพังพูดอะไรตามใจชอบไม่ได้ส่วนทางด้านพวกคนยักษ์ก็พาพวกแฟรงกี้มาถึงเรือของพวกเขาแล้วนะครับแฟรงกี้ก็เป็นห่วงว่าตาลุงเวกาพังจะเป็นอะไรไหมส่วนผู้เฒ่าเซเทิลก็ได้ทำการเรียกผู้เฒ่าอีก4คนมาที่นี่ทำให้บริเวณนั้นเกิดสายฟ้าสีดำและปรากฏวงแหวนเวทขึ้นมา4วงลูฟี่เห็นแบบนั้นนะครับก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอีกส่วนซันจิพอได้เห็นก็จำได้ว่าเหมือนกับตอนที่ตาแก่แมงมุมนั่นปรากฏตัวเลยและเนื้อหาในวันพีชตอนที่ 1143 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเราวันนี้คุณตาลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ